เอาละฮะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็ เล่นบอมแมทนะฮะ โอ้โหแต่เข้ามานี่แบบ what the fuck หกหนึ่งโอ้โห มันหาห้องยากมากเลยนะจริงๆผมหาห้องแบบจะเริ่มแบบเพิ่งเริ่มแบบเนี้ยมันไม่มีอ่ะ ก็แบบเออไม่เป็นไรเอาห้องนี้มาก็อัดห้องนี้ซะเลย เพื่อนเราไป บี เลยฮะเราตาม บี ดีกว่าฮะ เฮ้ยเฮ้ย นี่ออกแล้วออกแล้วแล้ว เฮ้ยมาอีกลูกนี่ผมตายแน่นอน
เจ็บแล้วสิบสองหลังได้สิบสองหลังได้สิบสอง
วิ่งอ้อมแคบแล้ว เจอแล้วฮะ เก็บเป็นหนึ่งฮะ สวยงามไปแล้วระเบียง เรียบร้อยฮะ ไอ้ยะหกสองแล้วฮะเก็บไปหนึ่งตัวฮะรอบนี้ เฮ้ย มันก็ระเบิดอีกแล้ว เอาระเบิดมาคืนมาผมทำไมอะ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่ชอบพกระเบิดนะแต่ว่าผมกลัวผมจะไปทำตกแค่นั้นแหละ <laughs> ผมเลยต้องทิ้ง เดี๋ยวไปเอาระเบิดดีกว่ามีคนเอาระเบิดไปยังโอเคมีแล้ว ปกติผมก็ไม่บุกด้วยผมจะกลัวอะไรวะ โอเคเดี๋ยวผมดันเลยดีกว่า ระเบิดหาย อยู่นู่นฮะทะเลทะเลตัวทะเลตัว
อยู่กลางเดินไปแคบอ่ะนาย
ไหนอะ
หัวกว้างอ่ะเดินไป กว้างวิ่งไปกลางวิ่งกว้าง
ก็รู้ว่าอยู่กว้างกว้างไหนนี่ไงเจอแล้ว โอ้ยหน้าสั่นเลย
ไหนอ่ะ
กล่องบีอะที่วางอะนั่นแหละ <laughs>
ที่วางบีอ่ะที่วางบี
โอ้โหเขาแม่นสไนจังอะ นี่ไง แม่นสุดยอด เจ็ดสองฮะ โอเค เราพกระเบิดดีกว่า เพราะว่าเราไม่ชอบบุก ปกติผมเล่นเวลาผมอัดหรือว่าอะไรเงี้ย ผมเล่นแต่น้ำเงินไง ผมไม่ชอบเล่นแดง ผมเล่นแดงไม่ค่อยเก่ง มันสไตล์คนมันมันไม่เหมือนกันใช่ไหม ช่วยเพื่อนก่อน ไอ้ยะ เก็บไปหนึ่งฮะ
บีเยอะนะเว้ย
เจ็บเจ็บ
เนี่ย
เต้นก่อนนะ ไม่ไหว ออกไปนี่ตายแน่ๆ เมื่อกี้โดนระเบิดสองลูก เฮ้ย ผมว่าเปลี่ยน เฮ้ย เหลือสองคนแล้ว ไหวหรือเปล่า ผมเจ็บ ผมเจ็บ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย
ไอบีอ่ะ
ยาวยาวเจ็บ สิบสี่ ท้ายรถอะ ระวังสไนตัวหลังอะ มีอีกตัว
นึงนะ
นั่นแหละ โอ้โห ไม่ใช่สไนนี่หว่าไอ้ปืน
แล้วมีตัว
คมจริง ท้ายรถอะ โอ้ย เมื่อกี้ยิงไม่ตายอะ เฮ้ย ตัวนี้อยู่ยาว คนนี้โหดอะ สุดยอด เปลี่ยนปืนเล่นไหม ผมยัง เอ้ย ผมต้องฝึกเล่นนะ ผมต้องฝึกเล่นนะ เพราะว่าต้องฝืนเล่นไปก่อนนะ เพราะว่า W ผมเล่น ดับเบิลยู ซี ไม่ค่อยเก่ง โดนอีกเม็ดหนึ่งตายแล้ว โดนอีกเม็ดหนึ่งตายแล้ว นั่นไง <laughs> โอ้โห ผมต้องฝึกเล่นนะ เพราะว่าซื้อมาแล้วมันต้องเล่นนะ ปืนนั้นผมเล่นไปละ แต่ว่า ดับเบิลยู ซี นี่ยังเล่นไม่ค่อยเก่ง หลายๆคนเขาฝึกเล่นแล้วเขาเก่ง ผมเล่นไม่เก่ง ดับเบิลยู ซี โอ้ยหัวแตก ผมว่า บี เยอะ เดาเฉยนะ ตกใจหมด ดูท้ายปีดีกว่า
ไปพอตื่นแล้วไปยิงแล้ว
ทะเล บนบนกล่องอะกล่องกล่องซ้ายกล่องซ้ายกล่องซ้าย
แถวเลด้วยทะเลแล้ว หลังแอบหลังกล้องอ่ะ
ไอ้สารแน่จริงๆเลยนี่ดอกทอง ทะเลทะเล
ถือปืน
นะมีคำหยาบหลุดเข้ามาในคลิปนะครับผม
ออยตื่น
ยังไง เอื้อ <laughs> ฟรีก เรียบร้อยฮะ เมื่อกี้มีคำว่าทองทองดอกอะไรดอกดอกนะ <laughs> ผมได้ยินแวบๆ ผมเอาระเบิดไว้ดีกว่าเพราะว่าผมไม่ชอบบุก โอ้ย ล็อกเวลเราโดนอีกแล้วฮะ สองรอบติดแล้วนะล็อกเวลลูก เปลี่ยนแนวไหม มาแล้ว เรียบร้อยไปหนึ่งฮะ ผมว่า บี มีตัวหนึ่ง เฮ้ย ผมไปช่วยเพื่อนดีกว่า
เขาเล่นสไนอยู่อ่ะ ยิงรัวๆอีดอกเนี่ย คอยกล่องสไนกัน
โอ้ย โอ้ย สไนหน้าไม้นี่มันแม่นขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> หรือว่าเขาเล่นเก่งกัน สิบสองอะ โอ้โห เฮ้ยแต่ดูยศฝั่งนั้นฝั่ง เกี่ยวกับยศไหมอะ <laughs> ไม่เกี่ยวนะ อย่าแถนะ ฟาร์มเหอะ ผมมีการ์ดกันนะ แต่ถ้าเป็นพวกระเบิดไอ้ราศีอะ กันไม่ได้ เรียบร้อยฮะ เก็บไปหนึ่งฮะ ต้องดันใส่แล้ว เรียบร้อยฮะ ทะเลป่ะ ไม่มี เรียบร้อยไปไหนมีหมดยังหมดยัง มีไหม ปีฮะ เฮ้ย สวยงามฮะโอ้ยรอบนี้เก็บไปสี่ฮะอืมหล่อเลยอ่ะ <laughs> โอ้ย เป็นผู้กู้วิกฤตให้ทีมครับผม โอ้ ดับเบิลยู ซี นี่มันแรงจริง สมกับเงินที่เสียไปนะฮะ <laughs> อ่ะ ยิงได้หน่อยทำเป็นเห่อฮะ อุ้ย ไปแล้วฮะโอ้โห ออกมาดิ ผมกูกินให้ทีมฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยโผล่ออกแล้วเราต้องออกตามฮะ อุ้ย ใครเหยียบระเบิดตายใครเหยียบกับระเบิดตาย อืมฝั่งเราเหลือกี่คนเนี่ย ห้าคนฮะ
ปูระเบียงระเบียง
สวยฮะ ไอตัวนี้น่าจะอยู่ บี นะ เรียบร้อยฮะ ตัวเดียวฮะตัวเดียว เรียบร้อยฮะ เฮ้ยยะสวยฮะ เดี๋ยวไปซินจริงๆเลยเฮ้ยดูสกอร์ดิ
ระเบิดได้แล้ว
ฉันแย่งระเบิดได้แล้ว
Hello.
What the
And the boy and the girl.
What โอโปครับ เดี๋ยว โอ้ยโปมาเว้ย ชิปชิปแล้วครับชิปผายแล้วครับผม
ไอโปกะโหลกมาอีกอะ
ใช่ครับผมโปกะโหลก ไต่แล้วไต่แล้ว
โกโหลก
ไหวไหมเนี่ย อย่าออกกันดิฮะ โอเคลียร์ให้นะฮะ <laughs> แต่เรายังไม่
ฟันกรามหลุดเหรอ อะไรที่ปากวะฟันกรามหลุดอะ อะไรหลุดปากวะ ฟันน้ำนมมึงย่าที่หลุดปาก
เฮ้ย โอ้โห
หวยอะไรเงี้ยไอ้เหี้ยโปรจับปืนไอ้เหี้ยปืนสลูเลย
<laughs> โอ้ย กำลังมันเลยแม่งโปรมา ออกไปเถอะ ฮะ ไม่เป็นไรนะ ก็เราอัดอยู่นะฮะ ตายแล้ว โอเคครับ โปรตายแล้วฮะ ก็เดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลโปรกันดีกว่า ก็ตามนั้นอะเนี่ย โอเค ที่หนึ่งเขาต้องฆ่าที่หนึ่งเขาให้ได้ก่อนนะ ตกใจหมด ผมว่าเขามา
ดูเขานมไหมเขาอยากรู้ว่าไอ้เหี้ย
เอาระเบิดไหมผมอ๋อเขาจะเขาจะลุยนะเขาจะลุย เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเสียงดังแป๊บ จะฟัง ไม่รู้เขาคุยอะไรกันนะ เพราะว่าผมบล็อกไมค์โปรไว้อยู่เพราะมัน
เหี้ยมึงไอ้ควายไอ้กะโหลกไอ้เหี้ย
โอ้ยอะ
แคนมึงยิงอะแคนกูว่าไอ้สัตว์อ้าวยี่สิบยี่สิบอ้าวเปล่าไอ้เหี้ย
ไอ้ยะ มา เฮ้ยมาเต็มว่ะ
มีถึงว่ามึงอะคนไอ้เหี้ยรู้ว่ากูนับสามร้อยไอ้เหี้ยห้าสิบห้าสิบเหี้ยอะไรมึงไอ้สัตว์อย่ามาบ้าบอตีไอ้เหี้ย ห้าสิบเหี้ยอะไรมึงไอ้ควายปัญญาอ่อนปะเนี่ยเอาความจริงดิไม่ใช่โลกนี้ใหญ่มึงไอ้สัตว์ อะไรอะไร แม่มึงไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ย เก่งจังอ่ะ
ตัวเรามึงก็อยากรู้จักไอ้ควายตัวเรามึงยากจนอยู่เลยเหี้ยไอ้เสี่ยวไอ้ควาย
เชื่อมเชื่อม ใจเย็นครับใจเย็น
บริษัทมึงเลิกตัดผมเปิดข้างรถไฟยังว่ามึงอะให้เด็กเสี่ยว
ใจเย็นฮะใจเย็น
ไอ้เหี้ยยังเสี่ยวเลยมึงไอ้เหี้ยกูต่อยจุกปากเลย
<laughs> โอ้
ขนาดเล่นโปรมันยังตายนะผมมันยังโง่ไอ้เหี้ยขนาดเล่นโปรยังตายยังเสี่ยวมากเลยมึงรู้ปะเนี่ยฮะ
นะเราบล็อกไมค์ดีกว่า
เล่นโปรยังแพ้
โอเค เพราะว่ามันจะเป็นการแบบ ออกคลิปไปแล้วมันจะเป็นคำหยาบอะไรเงี้ย อ๋อ เราต้องระวังว่าหน้าไม้มันแม่นปะหน้าไม้สีแดงที่ถาวรอ่ะผมอยากรู้นะ เพราะว่าเวลาเล่นแบบโอ้ทำไมคนเขายิงแม่นกันจังเลยไม่ผมเล่นแล้วผมกาก นั่นไงเห็นไหม บ่นมากโดนยิงเลย ยังไงฮะเพื่อน เรามาดู นี่ดีกว่าคนไหนดี นี่ดีกว่าเล่นตัวกูอ๋อเอื้อ หน้าสั่นนะผมจังหวะนี้ เดี๋ยวดูมุมมองนี้ดีกว่าดูโปรอะ ตายมึงตายมึงตายไอ้โง่มึงตายไอ้โง่ นั่นไง <laughs> ตายแล้วตายแล้วสิบสองห้าครับผมจังหวะนี้ คือผมเข้ามาตอนมันหกหนึ่งไงมันเลยแบบ แต่ละคนก็เล่นเขวๆกัน หมดยัง โอ้ย เก็บหมดเลย <laughs> เก็บหมดเลย <laughs> What the โอ้ ดับเบิลยู ซี เอ็ม ดี อย่างนี้นี่เอง เฮ้ยจริงๆนะเว้ยหรือว่าคนมันโหดเพราะปืนวะ คือคนกากๆอย่างผมเล่น ดับเบิลยู ซี มันยังโหดเลยอะ <laughs> โอ้ มันไม่ใช่อะไรหรอกอะมันไม่ได้โหดหรอกแบบหลอยตูดเขาไงเมื่อกี้หลอยหลังเขาไงแบบเขายืนกันเป็นหมู่คณะเลยอะแล้ววิ่งมาหลอยเขาอะ <laughs> โปกไปแล้วผมยังไงนี้ ดูมาว่าทีมเราจะยื้อไปถึงกี่วินนะเราไปช่วยเพื่อนตรงนู้นดีกว่า เฮ้ยยอด อุ้ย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 หัวแตก หลังหลังหลัง ไม่น่าไม่น่าเล่าแล้วฮะจังหวะนี้ ได้บนเขียวจบครับผม เฮ้ย เรียบร้อยฮะ แพ้ไปรับข้ามครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มาสั้นๆแหละผมจริงๆผมเห่อปืนใหม่อะผมก็เลยอัดคลิปไปงั้นแหละ ผมไม่ได้อัดมาเพื่อชนะหรือว่าอะไรผมจะมาลองปืนใหม่ผมไง <laughs> โอเคก็ขำๆกันไปนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บายครับ โอเคก็ นะ คือแบบ มันแบบ แต่ผมลบคอมเมนต์ไปแล้วแหละคือแบบ มันไม่มีขึ้นแล้วอะเออผมลบไปแล้ว เขาบอกว่าผมปะเออนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วนี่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 ผม ประจานเลยนะฮะคือแบบนี่นะ เขาบอกว่า ปิดซับทำมะเขือ ตอนเช้ายังเห็นไอ้หนูก็คือคุณดูในโทรศัพท์ใช่ไหมครับถ้าคุณดูในโทรศัพท์แล้วสมมุติคุณไปดูช่องอ่ะผมยกตัวอย่างช่อง ช่องใดช่องหนึ่งแล้วกันที่ มียอดซับ อยู่ หนึ่งแสนซับอ่ะสมมุตินะ คุณไปดูช่องนั้นปุ๊บแล้วคุณคลิกเข้าไปในข้อมูลของเขาอ่ะแบบในโทรศัพท์ใช่ไหมมันจะบั๊กตอนนี้ YouTube มันบั๊กครับ คือแบบถ้าคุณคลิกเข้าไปดูช่องนั้นปุ๊บมีหมื่นซับใช่ไหมพอคุณเข้ามาดูช่องผมช่องผมก็จะมีหมื่นซับเหมือนกันครับมันบั๊กนะครับแล้วหาว่าผมปั๊มนะ ดู ปั๊มปั๊ม โพ่งดีครับ อืมถ้าคุณมึงมาเห็นคลิปนี้นะครับผมหัวร้อนมากครับแล้วมาเรียกผมไอ้หนูรู้จักผมละแต่ว่าผมเออตามนั้นแหละ คือแบบ ก็ ตอนนี้อากาศมันร้อนอารมณ์ก็ร้อนนะคือแบบเนี่ย เออช่องข้างล่างนี้ไม่ต้องไม่เกี่ยวนะฮะมาเมนเน็ต <laughs> ติดตามไว้เฉยก็ตามนั้นฮะผม ไม่ปั๊มซ้ำครับเอ้ย <laughs> ปั๊มซ้ำปั๊มซับครับคือผมทำ YouTube ด้วย ใจรักครับผมผมไม่จำเป็นต้องปั๊มผมไม่ต้องการยอดซับอะไรขนาดนั้นครับคือยอดซับอย่างเงี้ยดู วันหนึ่งมันไม่เด้งให้ผมเลยนะ เออ ตามนั้นนะ คือผมไม่ได้ปั๊มนะแล้วผมมาอธิบายแล้วนะว่า ถ้าคุณไปดูช่องที่มีแสนซับแล้วคุณกลับมาดูช่องผมมันก็จะบั๊กเป็นแสนซับครับ แต่ยอดซับจริงๆผมเท่านี้นะครับ ก็ตามนั้นครับดูชื่อเขาครับ คำว่า ผมไม่รู้จะพูดอะไรละ โอเค ก็ฝากไว้เท่านี้แหละครับก็ตามนั้นนะฮะ ไลฟ์วานะครับก็ นะถ้าคุณเห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมมาดิ้นนะฮะ โอเค ลาไปก่อนครับ บาย